สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กันที่บูธ Porsche ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้นะครับเขามีเปิด สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Macan ไฟฟ้ากับตัว Taycan ตัวใหม่นะครับ ที่เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็สะดุดตาแรงระดับพันม้ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมครับว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างในบูธ Porsche ปีนี้ครับ
Macan two thousand eleven. It's instantly recognizable, but with a modern makeover.
นี้นะครับก็คือเจ้า Taycan Turbo GT นะครับระดับพันม้านะครับเป็นรถไฟฟ้าที่เรียกว่าสวยงามแล้วก็สปอร์ตพันธุ์แท้กันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Porsche Taycan คันนี้นะครับสีสันก็โอ้โหสุดสวยนะครับสีม่วงสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Taycan Turbo GT คันนี้นะครับเรียกว่าเป็นรถที่ทำลายสถิติในสนามแข่งกว่า สาม ทวีปมาแล้วนะครับ โดยนำมาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกให้ได้ชมกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวโดย Taycan Turbo GT คันนี้นะครับที่นำมาโชว์เนี่ยเป็นตัวพวงมาลัยซ้ายนะครับที่เรียกว่ามีสีสันที่สดสวยเลยนะครับ โดยเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันสามสิบสี่ แรงม้านะครับเป็นมาตรฐานนะครับซึ่งสามารถ boost แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้านะครับด้วย Attack Mode นะครับที่เรียกว่าให้อัตราเร่งที่รวดเร็วทันใจ ในส่วนของบอดี้ของเจ้า Taycan Turbo GT นะครับก็ได้รับการออกแบบให้มีน้ำหนักลดลงถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมจาก Taycan Turbo S นะครับทำให้ตัวรถนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งยังมากับระบบช่วงล่าง Porsche Active Ride นะครับที่จะปรับแต่งเฉพาะรุ่น จี ที ข้างๆกันก็คือตัวนี่เจ้า Macan ตัวไฟฟ้าเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าออกมาหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับปีนี้สำหรับ Porsche นะครับ โดยเจ้า Macan นะครับสามารถให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับในส่วนของ Macan Turbo นะครับมีพละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้ากับแรงบิดสูงสุดในแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด วินาทีในขณะที่ตัวเทอร์โบนะครับทำได้ในเวลา สามจุดสาม วินาทีเท่านั้นครับในส่วนของเรื่องการชาร์จนะครับเจ้า Macan ไฟฟ้านะครับสามารถรองรับการชาร์จ ดี ซี ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับหรือ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นครับ มากันที่อีกคันนะครับก็คือเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่เป็นรถ iconic ของ Porsche นะครับก็ได้รับการปรับพัฒนาขึ้นมานะครับรูปโฉมภายนอกของ เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้ก็ได้รับการปรับมานะครับไฟหน้าเป็นรูปทรง แอล อี ดี Matrix นะครับด้วยกระจังหน้าใหม่นะครับพร้อมด้วยช่องระบายอากาศขนาดใหญ่โดย เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับโดยเทอร์โบได้รับการอัปเกรดมาใหม่นะครับรวมถึงระบบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับทำให้คันนี้นะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับโดย ศูนย์ถึงร้อย นะครับทำได้ในเพียงเวลาแค่ สี่จุดหนึ่ง วินาทีนะครับและเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับทำเวลาได้เพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีนะครับโดยความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้นะครับก็คือเจ้า เจ็ดหนึ่งแปด Spider อาร์ เอส นะครับก็เรียกว่าสีสันสวยงามนะครับรวมถึงมาแต่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกล้อนะครับอ่ารวมถึงฝากระโปรงเห็นไหมครับเป็นเคปลาด้วยนะนี่ตัวนี้นะครับนะครับพวงมาลัยขวานะครับบ้านเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวแต่งนะครับนี่นะครับภายใน Porsche นะครับก็มีหลายๆรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็น Panamera นะครับรถที่เรียกว่าเน้นการเดินทางนั่งสบายใหญ่โตนะครับในสไตล์ของ Porsche เขานะครับนี่นะครับอ่าก็คันอื่นๆนะครับก็มีอีกหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Taycan นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman สีฟ้าเลยนะครับรวมถึงนั่นก็คือเจ้า Macan Turbo นะครับเทอร์โบก็คือเนี่ยตัวแรงอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เอส ยู วี ตัวน้อยที่แรงนะครับอ่าไฟนงไฟหน้าเห็นไหมสวยเลยนะครับนี่ก็คือภายในบูธของ Porsche นะครับรถสวยๆเพียบนะครับมาเยี่ยมชมกันได้นะครับรวมถึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูคันนู้นกันนะคันนู้นจะเป็นตัวที่เรียกว่ามาพร้อมชุดแต่งนะครับแมนไทนะครับที่เป็นชุดแต่งเขาเรียกว่าชุดแต่งเฉพาะของทาง Porsche เลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับชุด Aero Part นะครับนี่แมนไทนะครับตัวนี้เน้น performance ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์นะครับเป็นล้อนะแล้วก็เป็นชุดหางหลังนะครับที่จะเพิ่ม downforce ตัวนี้นะครับแล้วก็ diffuser หลังนะครับนี่นะครับ จี ที สาม นะครับอ่าสวยงามนะครับตัวนี้นะครับนี่นะคือชุดแต่งเขานะครับมีโช้คนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่แปะตรงเนี้ยเข้าไปในล้อเนี่ยก็ทำให้รถวิ่งดีขึ้นแล้วนะครับคือเน้น performance ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับไส้ในเครื่องยนต์เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถยนต์สปอร์ตแบรนด์ Porsche นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งงานนี้นะครับจะจัดถึงวันที่ สิบ ธันวาคมที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีครับและยังสามารถไปเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมของ Porsche อีกด้วยครับ